อัศวินหนุ่มคนหนึ่งอยากเป็นคนที่เก่งที่สุดจึงได้ฝึกวิชาดาบอย่างหนักแต่นั่นก็ยังไม่พอเขาได้ไปจ้างช่างฝีมือดีให้สร้างชุดเกราะให้เขาแล้วก็ยังเดินทางไกลเพื่อไปตามหาดาบวิเศษเมื่อได้ครบแล้วฝีมือเขาก็ไร้เทียมทานกระทั่งวันหนึ่ง นักเลงกลุ่มหนึ่งได้กล่าวว่าโถ่เอ้ยใช้แต่ของดีๆขี้โกงชะมัดเลยแน่จริงก็มาต่อยกันตัวตัวสิอัศวินหนุ่มได้ฟังก็ถอดชุดเกราะแล้วก็วางดาบวิเศษลงใช้กำปั้นที่ไม่ถนัดเข้าสู้ทันใดนั้นนักเลงก็เล่นหมาหมู่รุมกระทืบและชิงข้าวของไปจนหมด ก่อนจากไปนักเลงคนหนึ่งได้กล่าวว่าท่านเนี่ยโง่หรือเปล่าต้นทุนชีวิตที่มีความถนัดที่เป็นและประสบการณ์ที่ได้รับสิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าการโกงได้ยังไงล่ะก็มันเป็นของของท่านเป็นสิ่งที่ท่านได้รับมาโดยชอบธรรมไม่ใช่หรือต่อไปก็อย่าได้ละทิ้งตัวตนเพราะคำพูดของคนอีกเลย